สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
ชนะเลิศมีนะโยธิน
ครับ
วันนี้มางานนายเฮง
ครับผม
ทำอะไรบ้างเนี่ยเห็นแต่งตัว
ก็เดี๋ยวมีรำมวยโชว์แล้วก็เตะเป้า
ลำหน้าศพใช่ไหมฮะพูดถึงนายเฮงหน่อยเรามาอยู่กับนายเฮงเนี่ยกี่ปีละ
ครับ ก็ประมาณ ตอนผมมาอยู่ที่ค่ายตั้งแต่เล็กๆแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้มาเรียนอยู่ที่ค่ายครับ
มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตามพ่อมาก็มาดูพี่วันพิชิตชกครับ ตั้งแต่ประมาณ
ตอนนั้นต่อยมวยหรือยัง
ต่อยแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้
ประมาณอายุเท่าไหร่
ประมาณ8-9 ขวบครับ
โอ้ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
20ครับ
เกือบ10 ปีได้ที่อยู่กับนายเฮง
ครับ ครับ
ตลอด10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกือบ10 ปีเนี่ยนายเฮงสอนอะไรเราบ้าง
สอนเยอะมากครับ ตั้งแต่เล็กๆแกเหมือน ถ้าไม่มีน้าเฮงก็ <laughs> ผมคงไม่ได้
ก็คงไม่มีเราในวันนี้
ครับครับผม
นะก็สร้างตั้งแต่ยังไม่เป็นมวยจนเป็นแชมเปี้ยนใช่ไหมนายเฮงดุไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็แกก็ดุมีระเบียบในการฟิตซ้อมครับ
หรอ
ครับ
ก็เวลาเราต่อยมวยแพ้มาอย่างเงี้ยนายเฮงเคยดุไหมเคยแบบด่าแรงๆไหม
ก็มันก็แบบเป็นเรื่องปกติแกก็ด่าบ้างครับ นิดหน่อยครับ แต่ว่าแกไม่ได้อะไรมากครับ
เราเวลา วิชามวยเงี้ยนายเฮงสอนประมาณไหน
สอนเยอะมากครับ
เหรอ
สอนหลายอย่างครับแกสอนดีครับ
อ๋อก็คือ จนมาเป็นชนะเลิศในวันนี้
ใช่ครับ
ตอนที่นายเฮงป่วยวันที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
น่าจะวันที่12ครับวัน
12สิงหาเหรอ
ครับผม
ตอนนั้นเราอยู่ค่ายปะ
อยู่ครับ
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นที่ค่าย
ก็เหมือนว่าแกนั่งอยู่ในออฟฟิศนะครับ ที่ทำงานแกในค่ายครับ
ที่ค่ายที่เกษตรศาสตร์ปะ
ใช่ครับ ใช่ครับในเกษตรแล้ว
เป็นไง
เหมือนแกแบบมีอาการชักอะครับ แล้วก็
อ่า
มีการชักเกร็งแล้วก็มีแบบอันนี้ครับ
อ่า
อันนั้นนะครับ แล้วก็แบบพับไปเลย
อ่า
แล้วก็มีเด็กไปเห็นครับ
ตอนนี้เวลาประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณน่าจะ
กลางคืนปะ
ไม่ประมาณช่วงกลางวันนี่ครับประมาณบ่ายๆวัน
อ๋อแล้วใครเข้าไปเห็นนายเฮง
เด็กครับเด็กในค่ายน้องครับน้องในค่ายแกไปเห็นก็เลย
เออ
แล้วก็เลยมาบอกน้าหนูครับแฟนน้าเฮงครับแล้วก็พาไปโรงพยาบาลครับ
ครับ ก็ตั้งแต่วันที่12
ครับ
ก็แล้วมีโอกาสได้ไปเยี่ยมนายเฮงไหมที่โรงพยาบาลปะ
ก็ ไม่ครับเขาไม่ให้ไม่ได้เข้าไปเยี่ยมครับ ได้แต่วิดีโอคอลคุยแค่
อ๋อ
นิดนิดเดียวครับเขาไม่ให้เพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วยเขาไม่ให้เข้าไปเยี่ยมเลย
อ๋อโควิดเนาะจนนายเฮงเสีย หลังจากนี้เป็นไงบ้างค่ายมวยมีนะโยธินคือเรายังคงอยู่เหมือนเดิมปะ
อยู่ครับคงอยู่เหมือนเดิมครับ ก็น้าหนูก็ ทำต่อไปครับ
น้าหนูภรรยาพี่เฮงก็ทำมวยต่อ
ครับ ครับ
เราก็อยู่ เหมือนเดิมเป็นชนะเลิศมีนะโยธินเหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิม ครับ
แล้ว ใครเป็นคนดูแลนะน้าหนูครับ
ครับน้าหนูครับ
แล้วมีใครอีกอะที่มาดูช่วย
ก็น่าจะเป็นน้าอู๊ดนะครับ
อ๋อพี่อุดร
ก็
อ๋อ แล้วพ่อเรามางานนี้ปะ
มาครับพ่อก็มา
วันนี้มาไหม
มาครับ
อ๋อ ฝากอะไรกับแฟนคลับชนะเลิศแล้วก็แฟนคลับค่ายมวยมีนะโยธินหน่อย
ครับก็ขอฝากแฟนมวยนะครับ ช่วยเชียร์นักมวยมีนาทีมทุกคนครับ ก็ยังไงก็สู้เหมือนเดิมครับ
สู้เหมือนเดิม
สู้เพื่อนในเฮงครับทำ
สู้เพื่อนนายเฮง
ครับทำเต็มที่ครับ ออกไปก็ให้มันดีที่สุดครับ
โอเคขอบคุณมากครับน้องชายครับพี่อุ๊ดครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
พี่อุ๊ดอุดรนะครับ พูดถึงค่ายมวยมีนะโยธินหน่อยพี่ พี่เนี่ยเอามวยมาฝากน้าเฮงกี่ปีแล้วฮะ
ก็ฝากไว้ก็ชุดแรกนี่ก็ เกือบ10 ปีนะชุดแรกนี่เป็นชุดที่สองครับ
เกือบ10 เลยใช่ไหมฮะ อ๋อชุดแรกมีใครอะฮะนะพี่อุ๊ด
ชุดแรกก็ มีเด็กๆใหม่ๆ3-4 คนคือมันอยู่แล้วมัน
อืมอืม อ่า
อยู่เห็นแค่วิ่งมันก็
ไปละ
รับไม่ได้
เออ
เก็บเสื้อผ้ากระเป๋ากลับเราก็ต้องปล่อยเขาอ่ะเพราะ
ชุดสองมี
ชุดสองก็มี
อุดรน้อยปะ
เยอะ มียอดอุดรตัวแรกยอดอุดรแล้วก็
อ่า ครับ
สิงห์อุดรนะครับ
อืม
สิงห์ทองน้อยเดิม
อ่า
ครับก็มาเป็นวุฒิไกร
ครับ
หรือเจ้ากุหลาบดอยครับกุหลาบดอยสิทธิวิริชาติก็ซื้อมา
อ่า ครับ
มาเป็นอุดรน้อย
อ่า
อุดรน้อยครับ
พูดถึงพี่อุ๊ดกับน้าเฮงเนี่ยถือว่าผูกพันกันขนาดไหนพี่
ผูกกันก็ต้องมี10 ปีอย่างต่ำครับ
อืมอืมอืม
ท่านก็เหมือนพ่อคนที่สองนะครับสำหรับเราท่านก็ได้
ครับพี่
บอกได้สอน
ครับ
เกี่ยวกับวงการมวยการทำมวย
ครับ
ทำไงให้แฟนมวยเขาเชื่อถือ
ครับ
ครับอยู่ที่นี่น้าแหงบอกว่า
อืม
ปล่อยมือได้ไม่ต้องห่วง
ครับ
ครับ
พี่อุ๊ดมีมวยไปอยู่ที่ค่ายอื่นบ้างไหม
ก็ตอนนี้ก็มีฝากไอ้ เกียรติทรงฤทธิ์ไว้ครับ
อ๋อ
ของมีลุงลาวีแล้วก็
ครับ
อุดรน้อยไปซ้อมโน่นครับ
แต่แรกๆนี่คือมาหน้าเฮงหมดเลย
อยู่ครับอยู่ค่ายเดียว
ทำไมต้องเป็นน้าเฮงทำไมต้องเป็นค่ายนี้
นายแหงเนี่ยก็คือแบบ50 ปีครับมีนายโยธินท่านก็ แฟนมวยเขาเชื่อถือศรัทธา50 ปีแล้วก็มีสมัยก่อนก็มีการจ้างล้มมวย
อ่า
ครับ ก็มีนายเฮงก็ ยิงเลยนะครับสามศพเลย
แล้วพูดถึงค่ายมวยมีนะโยธินหลังจากนี้เนี่ยพี่อุ๊ดจะเข้ามาดูแลช่วยพี่หนูเต็มที่เลยไหมฮะหรือว่ายังไงดี
ครับ อ๋อก็เดี๋ยวรอเสร็จงานก่อนครับเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวปรึกษาเสี่ยไก่วจักรวุฒิอีกทีหนึ่งครับ
ครับ อืม
คือ เสาหลักของเราเลยครับเสี่ยไก่ครับเราก็คอยปรึกษา
แต่ว่าค่ายมวยพี่อุ๊ดก็ยังอยู่มีนะโยธินเหมือนเดิมนะครับ
ยัง อยู่ครับยังอยู่แต่เราก็เดี๋ยวปรึกษา ผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายคนว่าเราจะ ทำต่อกันยังไงดีวางแผนสู้ต่อไปยังไงดีครับเพราะเราทำมวยก็รู้ๆอยู่เราทำไม่เล่น
ครับ
ไว้สู้อยู่แล้วครับ คือถ้าน้าเฮงไม่อยู่มันก็เหนื่อย
อืม
เด็ก นักมวยก็รู้อยู่ว่าถ้าเราดูแลขนาดดูแลแบบไม่ให้พลาดสายตามันยังออกไป
เออ
อย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
ต้องเป็นน้าเฮงคนเดียว
ถ้า น้าเฮงไม่อยู่นี่มันก็งองแงซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้างอะไรมันก็ถ้าปล่อยออกไปแบบ สภาพขนาดออกไปเต็มร้อยทุกตัวก็ยังมีแพ้เขาได้ครับแต่ถ้าไม่เต็มร้อยนี่ก็มันก็เหนื่อย
อืม ครับ
เราก็เข้าใจคนเล่นครับผมเราก็ต้องเดี๋ยวปรึกษาทีมงานอีกทีหนึ่งว่าเราจะยังไงต่อ ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่อุ๊ดครับ
ครับ ได้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
ได้ยินน้าเฮงเรียกคนแรก
ครับผม
เหตุการณ์เกิดประมาณกี่โมง
ประมาณ9:30ครับ
เอ้าเช้าไม่ใช่เวลาโอเค
วันที่ 12ป่ะ
ครับ
วันที่ 11
อ่า
ตอนแรกผมล้างจานอยู่เพราะ
หรือ12
แล้ว น้า นั่งอยู่นั่นมาเรียกผมครับไปดูน้าเฮงเป็น ไปดูว่าน้าเฮงเป็นไร
น้าเฮงอยู่ไหน
น้าเฮงอยู่ห้องครับออฟฟิศ
ในห้อง
อ๋อ
แล้วผมก็ ไปดูน้าเฮงเห็นน้าเฮงชักอยู่ครับ
น้าเฮงได้ตะโกนเรียกใครไหม
เห็นตะโกนแต่ตะโกนไม่ออกครับแบบ
อืม
อ๋อเราก็ไม่ได้ยินแต่ว่ามีแค่น้าเขาเห็นเหรอ
เออเออแบบนี้ครับ ครับน้าเห็นแล้วผมก็ไปดูแล้วเห็นน้าเฮง เกร็งหมดเลยครับ
ประตู
อืมอืม
ตัว
มันเปิดอยู่หรือว่าไง
ประตูไม่เปิดครับล็อกไว้ครับ
แล้วเข้าได้ไง
เอาแล้วเห็นได้ไงอ่ะ
แล้วผมก็ วิ่ง ล่างค่ายเลยครับแบบไปเรียกน้าหนูอะไรมา
อ่า
ครับแล้ว
ก็มาเปิด
ก็ไปเปิดประตูครับเห็นน้าเฮงหน้าเขียวหมดเลยครับ
อืม
แล้วผมก็วิ่งไปกอดคนแรกเลย
อืม
วิ่งไปไหนนะวิ่งไปกอดน้าเฮง
ครับ
อ๋อ
แกมีอาการยังไงนะ
การชักครับ
ชักเลยเหรอเกร็งหมดเลยเหรอ
ครับแล้วมีเสียงร้องออกมาด้วยครับ
ก็แกก็พยายามจะเรียกให้คนเข้าไปช่วยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วใครเป็นคน อุ้มแกขึ้นรถส่งโรงพยาบาล
ก็พวกพี่ๆนักมวยครับแล้วผมด้วยครับ
ก็ช่วยกันอุ้มใช่ไหม
ช่วยกันครับ
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ12ป่ะ
12
12 สิงหา
ครับ
อ๋อ เออเออเออ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ไม่มีใครได้ไปเยี่ยมน้าเฮงที่โรงพยาบาลหรือว่ามีใครไปเยี่ยมบ้างปะ
ก็ไม่มีครับเขาไม่ให้เข้าครับ
เขาไม่เยี่ยมเพราะมันโควิดด้วยเนาะ
ครับ ครับ
เรามาอยู่กับน้าเฮงกี่ปีละ
ได้ปีหนึ่งแล้วครับ
ชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรนะ
วันดีเดือดมีนะโยธินครับ
ก่อนหน้านี้ชื่ออะไร
เทิดไทยเล็กศิษย์หมดวีครับ
อ๋อมาอยู่ปีหนึ่งก็โควิดพอดียังไม่ได้ต่อยเลย
ครับ ครับ
เป็นไงน้าเฮงสอนอะไรเราบ้างตอนที่มาอยู่
สอนให้ ตั้งใจซ้อมมวยแล้วก็
อืม
ไม่ดื้อครับ
อืมอืม
ไม่เกเร
ระเบียบวินัยเนาะ
ครับ
อ่าอ่าอ่า
เมื่อสักครู่นี้เห็นเราไหว้ครูโอ้โหตั้งใจมาก แล้วก็ไหว้ครูสวยมากเลย
ครับ ครับ
เป็นไงรู้สึกยังไงบ้างครับได้ไหว้ครูครั้งสุดท้ายเป็นการส่งดวงวิญญาณน้าเฮงในวันนี้
รู้สึกภูมิใจตัวเองครับ ที่ได้ทำเพื่อน้าเฮง
ครับ อยากจะบอกอะไรน้าเฮงไหมครับ
ก็ รักน้าเฮงมากครับคิดถึงด้วย
อืมแล้วหลังจากนี้เนี่ย เราจะเลิกมวยหรือว่าจะชกต่อ
ชกต่อครับ
ก็ทำเพื่อน้าเฮงนะ
ครับผม
อ่าอ่าอ่า อ่า แชมเปี้ยน เอาแชมเปี้ยนมาฝากน้าเฮง
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
อายุ17ครับ
7เองจ้ะ
เพิ่งเข้า17ครับ
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากครับ
สู้ๆครับน้อง
ครับผม